สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว CASETiFY อีกแล้วนะครับ ซึ่ง CASETiFY ครั้งนี้เนี่ยผมสั่งมาเป็นลาย Pangram นะครับ ซึ่งลาย Pangram เนี่ยก็จะเป็นลายที่ทำชื่อเสียงให้กับเจ้าตัว CASETiFY เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็จะเคยเห็นเจ้าตัว Pangram นี้นะครับ ซึ่ง Pangram ที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็น ตัว boarding pass นะครับ ซึ่งมีหลายประเทศมากเลยครับ รวมถึง Bangkok กรุงเทพของบ้านเราก็มีครับ ซึ่ง ในแต่ละประเทศเนี่ย ก็จะมีสีของประเทศนั้นเป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งอย่างของกรุงเทพใช่ไหมครับ อย่างกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวอ่อนโทนนี้ครับ ซึ่งผมสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ เป็นตัว ที่เป็น Ultra Impact Case นะครับ ซึ่งจะกันกระแทกได้สูงสุดเลยครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูของจริงกันเลยครับ ซึ่งผมได้แกะเจ้าตัวถุงนี้มาแล้วนะครับ ก็จะได้กล่องหน้าตาประมาณนี้ครับ ซึ่งกล่องเนี่ยก็จะเป็นเขาเคลมว่าทำมาจาก ตัวของพืชนะครับ ตัวของเป็นธรรมชาติครับ ที่ไม่ใช่พลาสติกครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่า เขามีกี่คอลเลกชันของตัวกล่อง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นตัวเคสแบบ กล่องที่ดูหรูหรามากเลยครับ อันนี้จะเป็นตัวของแต่ก่อนนะครับ ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวกล่องที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ เป็น หน้าตาแบบนี้ครับ เป็นกล่องกระดาษ ปกตินะครับ เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็น ถุงกระดาษที่หุ้มเคสเอาไว้นะครับ ซึ่งข้างในก็ ไม่มีอะไรครับ เป็น ใบของเจ้าตัว CASETiFY แล้วอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ น้ำยาเช็ด เคสครับ ปกติมีครบทุกอย่างของนะครับ ก็จะมาดูกันกับเจ้าตัวเคสที่ผมสั่งมากันเลยนะครับ ยอมรับนะครับว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยมันสวยสวยมากจริงๆครับ เป็นเคส Bangkok นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าสั่งในเว็บนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะสลักเขียนชื่อเขียนอะไรก็ได้นะครับ มี 2 บรรทัดให้เขียน แต่ผมเนี่ยชอบแบบ original ของมันครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ Ultra Impact Case นะครับ ก็จะต่างกับ Impact Case ธรรมดาก็คือจะมีพวกตัวกันกระแทกในแต่ละขอบของเจ้าตัวเคสนะครับ ซึ่งเวลาตกเนี่ยก็จะช่วยให้มือถือของเราเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนน้อยที่สุดครับ ข้างในก็ทำมาอย่างดีเลยนะครับ สมราคาครับ อันนี้ผมได้มาในราคา 40 หรือ 45 ดอลลาร์เนี่ยแหละครับ ซึ่งผมมีโค้ดลดอีก 10 ดอลลาร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์โค้ดเอาไว้ส่วนลดเอาไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ สวยมากจริงๆครับ ซึ่งเคส boarding pass นะครับ ก็จะมีตัวอักษรย่อของเมืองนั้นๆ อย่าง Bangkok นะครับ ก็จะเป็น BKK นะครับ ก็แต่ละประเทศและแต่ละเมืองก็จะมีอักษรย่อของแต่ละเมืองเนี่ยเป็นของตัวเองครับ ซึ่งอย่างเคสของกรุงเทพนะครับ ก็จะมีแถบของ boarding pass เนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่า เขาน่าจะเปลี่ยนสีตรงขอบเคสได้นะครับ แต่ที่จริงแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของสีของเมืองเมืองนั้นครับ เพื่อนๆ คนไหนนะครับที่สนใจ CASETiFY นะครับ ผมก็มีส่วนลด 10 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ข้างใต้โพสต์นะครับ ข้างใต้ลิงก์ข้างใต้วิดีโอนี้ครับ แล้ววันนี้ผมขอจบการรีวิวเจ้าตัว CASETiFY Pangram เจ้าตัว Boarding Pass ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ